เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินวาสนาเศรษฐีมาเยือนหากทำงานเยอะแยะมากมายเงินก็มีเยอะเรื่องของการงานเตรียมรับทรัพย์ได้เลยตอนนี้ฉลองความสำเร็จได้เลยความสุขความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่เคยทำไว้ก็จะปรากฏผลเร็ววันนี้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมีความรักมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีส่วนคนโสดเตรียมแพ็คกระเป๋าด่วนดวงของคุณจะได้พบรักครั้งใหม่โดยการเดินทางสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์เน้นเรื่องของการเก็บออมให้มากกว่าการลงทุนเพราะรายจ่ายต่างๆทยอยเข้ามาเต็มไปหมดเรื่องของการงานยิ่งเหนื่อยยิ่งดีช่วงนี้งานเยอะแถมมีโจทย์ยากๆที่ท้าทายความสามารถให้คุณได้เข้ามาแก้ไข เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักอารมณ์ดีๆดีๆร้ายๆครั้งก็เข้าใจกันดีบางครั้งก็ขัดแย้งกันส่วนคนโสดอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามารักมาชอบเกิดเป็นความรักเฉยเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินคนเกิดวันอังคารน้ำขึ้นให้รีบตักถือเป็นจังหวะแห่งการกอบโกยก็ว่าได้ยิ่งทำงานมากยิ่งสำเร็จมากเรื่องของการงานตอนนี้คุณได้กำลังใจจากการทำงานอย่างต่อเนื่องได้ไอเดียใหม่ๆทุกอย่างก็จะสำทุกอย่างก็จะสำเร็จสมหวังตามที่คุณคาดหวังเอาไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักระหองกระแหร่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆคุยไม่เข้าใจกันส่วนคนโสดใช้ชีวิตอยู่คนเดียวดีกว่าทำงานเก็บเงินไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินระยะนี้ไม่ว่าคุณจะขยับตัวทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ผลตอบแทนจะทำให้คุณ
สำ
ได้เงินมากขึ้นเรื่องของการงานถึงแม้คุณจะเหนื่อยด้วยความสุขความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นขอให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจดีๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักชีวิตสีสันงดงามตอนนี้ถึงแม้จะงอนกันบ้างก็ตามส่วนคนโสดมีความสุขดีชีวิต happy ending สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินของคุณมีเกณฑ์วางแผนซื้อของบางอย่างที่มีมูลค่าสูงแต่ไม่มีปัญหาเพราะคุณวางแผนการเงินไว้เป็นอย่างดีเรื่องของการงานตอนนี้ชัยชนะอยู่ในกำมือคุณแล้วโปรเจกต์ต่างๆที่คุณรับผิดชอบก็ไปได้สวยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีดูแลกันดีทั้งสองก็ยังคงเคียงข้างไม่ทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดนอกจากคุณจะโชคดีแล้วในเรื่องของหน้าที่การงานคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินยิ้มรับหน้าบานได้เลย ตอนนี้มีเงินทองไหลเข้ามาต่อเนื่อง เรื่องของการงานตอนนี้ความสำเร็จความสมหวังที่คุณรอมา ก็จะเข้าที่เข้าทางแล้ว คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจไปรวมทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มากพอสมควรเริ่มเห็นความสำเร็จมาแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศความรักเป็นปกติ ส่วนคนโสดตอนนี้สถานการณ์เงียบๆอยู่คนเดียวดีกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับใครสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์ดวงดีมากในตอนนี้มีเงินมีทองไหลเข้ามามากมายก่ายกอง แต่ต้องเตรียมเรื่องการเก็บเงินเอาไว้มากพอสมควรเพราะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามาก เรื่องของการงานก่อนหน้านี้คุณเคยเหน็ดเหนื่อย คุณเคยท้อแท้แต่ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วงานที่ค้างคาอยู่ทุกอย่างก็จะผ่านฉลุยทำให้คุณหายเหนื่อยเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคุณที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีหลายเรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจกัน แต่พอพูดคุยกันแล้วทุกอย่างก็ลงตัว ส่วนคนโสดความขยันทำงานตอนนี้เลยไม่มีเวลาคิดเรื่องของความรักเลย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ